ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทําทุกอย่างเพื่อทําการกีดกันทางการค้าจีนเพื่อไม่ให้ได้กําไรมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กําลังอยู่ในสถกกานที่เรียกว่าลําบากเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามที่กําลังบานปลายอย่างต่อเนื่องวิดมีเรื่องนะครับออสเตรเลียก็โวยเครื่องบินรบของจีนยิงพลุแฝงเส้นทางบินเฮลิคอปเตอร์ในทะเลเหลือง ออสเตรเลียกล่าวหาเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนยิงพร,รุแฝขวางเส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของกองทัพเรือเปลี่ยนน,น้ำสากลทะเลเหลืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพฤติกรรมที่ทางนายกัมนตรีแอนโทนีอันชาเนโซโวยวายว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้โดยสิ้นเชิงในครับในขณะที่เยอรมนีก็มีการส่งเรือรบสองลำ นะครับเข้าอินโดนีเซียแล้วก็ขอภัยฮะเข้าอินโดแปซิฟิกท่ามกลางความตึงเครียดของจีนเยอรมน,นีส่งเรือรบสองลำเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในความพยายามเสริมการประจำการทางทหารในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับไต้หวันและดินแดนพิพาทในทะเลจีนใต้ นในขณะที่เอสตาเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตวัคซีนโควิด -19 ทั่วโลกนะครับหลังยอมรับก่อผลนะฮะข้างเคียงริ่มเลือดเกล็ดเลือดต่ำวัคซีนโควิดของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับเอสตาเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตทางการตลาดทั่วโลกโดยอ้างเหตุผลทางภาณิชต เนื่องจากไม่มีการผลิตอีกแล้วอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นประชวบเหมาะพอดีกับข่าวที่พวกเขายอมรับว่าวัคซีนด่งกล่าวมีผลข้างเคียงทําให้ลิ่มเลือดอุดตันและเกล็ดเลือดต่ําแต่เกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับอีกปรากฏการหนึ่งก็ปรากฏว่ายอมขายเทสลานะที่ผลิตในจีนร่วง18%เดือนเมษายนท่ามกลางสงครามราคาที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เทสลาผู้ผลิตรถไฟฟ้าสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับขายรถไฟฟ้าที่ผลิตโดยจีนจะส่งออกไปทั่วโลกเพียง62,167คันในเดือนเมษายนลดลงจากช่วงเดียวกันของปีนะก่อน18%ท่ามกลางสงครามที่เรียกว่าร้อนะอุในเรื่องของราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากข้อมูลของสมาคมรถยนต์ นั่งส่วนบุคคลของจีนที่มีการเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เร่งระ,ะ,ะงับงบที่มอบให้แก่หน่วยงานของสหรัฐอเอาไวขอขาไปฮะอยู่สหรัฐอเมริกาก็เร่งระงับงบที่ส่งมอบแก่หน่วยงาน UN หากรับรองคุณสมบัติสมาชิกปาเลสไตน์ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอาจจะระง,งับงบประมาณทั้งหมดรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอาจจะระง,งับงบประมาณทั้งหมดที่จะมอบแก่หน่วยงานต่างๆของสหประชาชาติหากว่าองค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้ลงมติผ่านยติรับรองปาเลสไทน์ว่ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบ นะครับในขณะที่ไบเดนระง,งับการส่งมอบระเบิดล็อตใหญ่ให้กับอิสราเอลวันถูกนำไปใช้ถล่มราฟาอัฐบาลของโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริการะง,งับการส่งมอบอาวุธให้กับอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการเคลื่อนไหวที่สะท้อนจุดยืนของวอร์ชิงตันว่าไม่เห็นด้วยกับแผนของอิสราเอลในการส่งทหารบุกเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซากระสวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา ถอนใบอนุญาตแก่บ i n t e ลแล้วก็ q u ว c o m นะครับส่งมอบชิปให้กับหัวเว่ยมีผลทันทีนะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะครับเปิดทางให้ Intel แล้วก็ค a l c o m m นะครับยังคงสามารถส่งออกชิปสำหรับแล็ปท็อปและอุปกรณ์มือถืออื่นๆเช่นหัวเวย่ยเทคโนโลยีของจีนโดยคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้ทันที นในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฝนทล่ลมกัวลาลัมเปอร,นะร์ทำต้นไม้ยักษ์โค่นทับคนแล้วก็รถ17คันมีผู้เสียชีวิต1ศพนะครับเกิดอุบัติเหตุต้นไม้ยักษ์โค่นลงทับรถจนตนะ์ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียขณะเกิดเหตุฝนตกหนัก ทำให้ยานพาหนะเสียหายทั้งหมด17คันมีคนเสียชีวิต1รายได้รับบาดเจ็บอีก2คนขณะน,นี้รถไฟฟ้าโมโนเรลต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของชวมเจอหน้าอดีตคู่ขานะครับสตอร์บี้เดนเลานะครับกลางสารนิวยอร์กครั้งแรกโดนแฉทรงบอดี้การ์ดเอาตัวขึ้นลิฟต์พิเศษ ชั้นเพนเฮาส์นะฮะร,รอในชุดนอนไหมไม่สวมอคอนดอมอ้างช่วยให้ออกรายการทีวีได้สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้พบกันในศาลนิวยอร์กครั้งแรกนะครับกับคู่ขาอดีตนักแสดงภาพยนตร์ผู้ใหญ่สตอร์มีนะครับเดนิลระหว่างการพิจารณา คดีเงินปิดปากนะเข้าสู่วันที่13โดนแฉหมดเปลือกพบทรัมป์ตอนอายุ21ปีนะครับที่สนามกอล์ฟก่อนบอดี้การ์ดส่งขึ้นเพนท์เฮาส์นะครับเจอทรัมป์อยู่ในชุดนอนไหมซาตินนะฮะกลางสารยอมรับมีความสัมพันธ์ทางเพศร่วมกันแต่ฝ่ายชายไม่ยอมสวมถุงยางอนามัยระหว่างดินเนอร์ทรัมป์เปิดข้อเสนอให้ออกรายการทีวีชื่อดัง และจะช่วยโกงนะครับให้ชนะด้วยนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็เอ็มมานูเอลมาครองนะครับผู้นำของประเทศฝรั่งเศสชนชั้นเชิงการทูตนะครับแนวโน้มอีกฝ่ายประเด็นสงครามยูเครนการค้ากับจีนและก็ยุโรปสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเอ็มมานูเอลนะครับผู้นำของฝรั่งเศสและประธานาธิกาคณะกรรมาการยุโรปและอัวซูฟอนนะครับ พยายามที่จะรบเร้าให้จีนยุติการส่งข้าวของที่สามารถใช้ได้นะครับสองทางคือทั้งด้านพลเรือนและทางทาหารให้แก่รัสเซียขณะที่ประธานดิบดีสีชินปิงของจีนก็ขอให้พวกเขาช่วยเหลือเพื่อยุติสงครามในยูเครนเชงปรากฏการณ์ตอนนี้สงครามกําลังเป็นประเด็นที่บานปลายนะครับโดยเฉพาะในสงครามในยูเครนสงครามในออสเตรเลียน,นะครับ การที่จีนพบกับทางเอ็มมานูเอลมากรองผู้นําของประเทศฝรั่งเศสเป็นประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศมีการ,รเผชิญหน้ากันนะครับก็มีการเจีรจาเรื่องการค้านะครับแล้วก็จีนก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อให้ประเทศของตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่ยอมส่งระเบิดไปให้กับทางอิสราเอล ขณะเดียวกันตอนนี้สงครามก็กำลังปัทุอย่างรุนแรงยูเครนนะก็โดนรัสเซียถล่มนะครังน้ำมันนะได้รับความเสียหายเป็นจุนวนมากในอิสราเอลนะการบุกเบืองราฟาถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ส่งระเบิดขนาดใหญ่ไปแต่อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าถลม่มราฟานะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มที่ต่อต้านอย่างต่อเนื่อง เรื่องของสงครามทางการค้านะครับที่กำลังบานปลายตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับก็ถอนอนุญาตของ Intel กับควอนคอมนะครับซึ่งเป็นการส่งชิปให้กับหัวเว่ยซึ่งเป็นการกีดกันทางการค้าแบบเปิดเผยนะครับจา,จากที่จีนขายดิบขายดีนะครับทำคะแนนนิยมแล้วก็ทำรายได้ดีกว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอีกประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟฟ้า นะครับปรากฏว่ารถไฟฟ้าจีนถึงแม้ว่าจะล่วงลงนะครับ18%แต่ก็ยังขายดีกว่ารถเทสลาทำให้การกีดกันทางการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ากำลังเป็นประเด็นใหญ่ฮะที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างฮะเพื่อทำการกีดกันทางการค้าจีนเพื่อไม่ให้ได้กำไร มากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กําลังอยู่ในสถกกานที่เรียกว่าลําบากเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถาวายพระพวรวาร่างคุณเกลงทวันสุราชายสูงเจริยำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินษราแผ่นดินไทยในรัชสกางที่สิบทรงอุทิศเพื่อพู บิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธานมีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุมครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีปรุมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดี สีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุญยเดชสยามินทราทิเบตรราชวรโรดมอรมมะนาถบพิตพระวชิระกล่าวเจ้าอยู่หัวโอเลสอาทง พระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรม่มโพญเพร,ระบาามะมีนำชาตินไป,ปรัสดรเดือดร้นนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรางเป็นกษัตริย์จอมทับเพียงไกรทรงเป็นกษัตริย์ ทรงเ,เป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนือยิ่งสิ่งใด you